อ่า ตอนนี้กำลังเตรียมแพ็คส่งครับ อันนี้เป็นอินโดหูหาง อ่า ปลาสด ปลาสด ไม่ใช่ปลาหมักนะครับ เพิ่งจะจับไม่ อ่า เพิ่งจับขึ้นมาเตรียมส่ง ปลาสด อ่า แล้วก็มีตัวเมียเชื้อห้าสิบอันใส่ น่าจะแพ็คละ อ่า น่าจะแพ็คนะ แพ็คละ อ่า อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งเป็นสาย พี ดี ปาก อ่า พวกนี้กัดปากเก่ง แต่ว่าหมดแล้วแหละ หมดแล้ว เหลือแต่รอย รอยใหญ่อย่าง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก เงี้ย อ่า ลองไปทำสายหรือกัดลองกัดดูครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองกัดดูแล้วค่อยเอาไปทำสาย อ่า กัดปากกัดยอดปากพวกนี้ อืม อ่า นี่จะเป็นอินโด อันนี้เป็นอินโด เอ่อ กัด กัดหน้าตา อ่า อืม อินโดกัดหน้าตา พวกนี้จะเลี้ยงใส่กล่องโฟม กลัวมันรอยใหญ่ครับ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาลงอ่าง เหมือนพวกอื่น พวกอื่นจะเอาลงอ่าง เยอะครับ ด้านหลังอีกเยอะ อ่า ไอ้พวกที่ว่าเรากลัวมันรอยใหญ่ต้องอย่างนี้ อืม ก็พอมีครับ อายุเล่นได้แล้ว อ่า แปดเดือนแล้วพวกนี้ อันนี้จะเป็นรอบดี หน้าตา อันนี้จะเป็นอนุบาล อนุบาลอยู่ ปลายังเล็กๆอยู่ อนุบาลใส่ถังไว้ก่อน เห็นไหมครับ อืม ตัวเล็กๆอยู่ ครับ ฝากติดตามด้วยครับ